ธรรมอันเป็นนิรันดร์ คำสอนพระครูบาเจ้าบุญชุ่ม ญาณสังวโร ต่อไปนี้จะได้กล่าวข้อธรรมอันเป็นคติสอนใจ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้ทราบไว้เป็นแนวทาง บำเพ็ญจิตเข้าสู่พระนิพพานดังนี้ ยิ่งคิดยิ่งไม่รู้ ยิ่งดูยิ่งไม่เห็น ยิ่งทำยิ่งไม่เป็น ธรรมะนี้เหมือนเส้นผมบังภูเขา เมื่อหยุดทำหยุดคิดหยุดดู แล้วธรรมสภาวะจะเกิดขึ้นเอง สำคัญอยู่ที่จิตดวงเดียว อันว่าความทุกข์สุขอยู่ที่ใจมิใช่หรือ ถ้าใจยึดถือเป็นทุกข์ไม่สุขใจ ถ้าใจไม่ยึดถือก็สุขไม่ทุกข์ใจ อะไรอะไรสำคัญอยู่ที่ใจของเราเอ่ย ฉันมองดูแต่ไม่มีผู้เห็น ฉันฟังอยู่แต่ไม่มีผู้ได้ยิน ฉันดมอยู่แต่ไม่มีผู้ใดได้กลิ่น ฉันกินอยู่แต่ไม่มีผู้ใดได้รับรส ฉันถูกต้องแต่ไม่มีผู้ใดได้สัมผัส ฉันคิดอยู่แต่ไม่มีผู้คิด ฉันทำงานทุกอย่างแต่ไม่มีผู้ทำ ฉันพูดอยู่แต่ไม่มีผู้พูด ฉันเดินอยู่แต่ไม่มีผู้เดิน ธรรมสภาวะนี้ ใครได้สัมผัสรู้ ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกต่อไป ดังเส้นผมบังภูเขา ถ้าหมดความอยากเห็นก็หมดทุกข์ จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย จิตที่สงบอยู่ภายในเป็นนิโรธ จิตที่รู้แจ้งอยู่เป็นมรรค นกบินไปในฟ้าไม่เห็นอากาศ ปลาว่ายแหวกอยู่ในน้ำไม่เห็นน้ำ ไส้เดือนกินดินไม่เห็นดิน คนอยู่กับทุกข์ไม่เห็นทุกข์ เมื่อแบกก็หนัก เมื่อวางก็เบา ไม่คิดถึงปรุงแต่งไปตามอารมณ์ทั้งห้า จิตก็สงบสบายไร้กังวล ไม่ห่วงข้างหลัง ไม่ห่วงข้างหน้า เฝ้าดูจิตปัจจุบัน มีสติทุกเมื่อเป็นทางนิพพาน ไม่คิดพยาบาทปาดร้ายใคร ไม่เป็นศัตรูกับใคร ไม่มีเวรต่อใคร ไม่โกรธใคร ให้อภัยทุกเมื่อ คนผู้นั้นย่อมอยู่ในโลกด้วยความสุขทุกเมื่อ ไม่คิดเบียดเบียนใคร ไม่ทำความลำบากให้แก่ใคร มีจิตรักทุกเมื่อ มีจิตรักเอ็นดูสัตว์ทั้งหลายทั่วหน้า บุคคลนั้นย่อมอยู่ในโลกนี้ด้วยไม่มีภัย จงเฝ้าดูสังขารรูปนามนี้เกิดดับ ไม่มีหยุดไหลไปเหมือนสายน้ำ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอะไรสักอย่างในโลกนี้ จงเฝ้าดูจิตให้สงบอยู่ภายใน ไม่ปรุงแต่งทั้งบุญทั้งบาป ทำจิตเป็นกลางอยู่ ไม่ติดโลกนี้โลกหน้า เป็นทางเข้าสู่นิพพาน จงเฝ้าดูพิจารณาสังขารขันธ์ห้านี้ เสื่อมไปหายไป ใกล้ความตายเข้ามาทุกวัน แล้วเราได้ที่พึ่งโลกหน้านี้หรือยัง อย่ามัวประมาทอยู่ จงตั้งจิตทำความเพียรยินดี ในภาวนาเถิด การเกิดมาเป็นทุกข์แท้หนอ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องทุกข์ และความดับทุกข์อย่างเดียวตลอดพระชนมายุ คนไม่เห็นทุกข์สัจจะ แม้ว่าจะมีอายุได้ตั้งร้อยปี ก็เหมือนตายแล้ว ไม่มีประโยชน์ คนที่เห็นความจริงทุกข์สัจจะ แม้นว่ามีอายุวันเดียวก็ประเสริฐกว่า จงดับความโลภ โกรธ หลง ให้ได้ในปัจจุบัน เพื่อความดับไปแห่งกองทุกข์ทั้งหลายดังนั้นแล ไม่ดูแล้วเมื่อไรจะได้เห็น ไม่ฟังแล้วเมื่อใดจะรู้ ไม่ทำแล้วเมื่อไรจะเป็น ไม่เดินแล้วเมื่อใดจะถึง จงตั้งจิตปฏิบัติวิปัสสนาตั้งแต่ในวันนี้ จะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป อย่ารักษาความโลภมันให้ทาน อย่ารักษาความโกรธให้รักษาศีล มีจิตเมตตา อย่ารักษาความหลงให้มันภาวนาวิปัสสนา จงเอาสตินำหน้า เหมือนนายเรือจับหางเสือ จงเอาปัญญาเป็นทวีปนำทาง เอาความเพียรเป็นเสบียงอาหาร เอาธรรมสติปัฏฐาน เป็นแพข้ามฟาก เอาความสงบกิเลสเป็นนิพพาน ดูกายให้เห็นกาย ดูเวทนาให้เห็นเวทนา ดูจิตให้เห็นจิต ดูธรรมให้เห็นธรรม ไม่มี ไม่เอา ไม่ได้ ไม่เป็น ปล่อยวางทุกอย่างแล้วก็สบายใจ อันความสุขทางโลกมีอยู่ชั่วคราว อันความสุขยืนยาวต้องเข้าหาพระธรรม ความสุขอยู่ไม่ไกล เมื่อใจเรามีสติทุกเมื่อ ธรรมะของจริงอยู่ในกาย กว้าง ศอก ยาว วา หนาคืบนี้ มีให้เราเห็นทุกๆอย่าง ในกายนครนี้ ใครหมั่นพิจารณาจะได้เข้าสู่นิพพานเอ่ย กินน้อยตายยาก กินมากตายง่าย ไม่กินเลยก็ตาย ให้เดินทางสายกลางเป็นทางนิพพาน ในตัวคนเรามีแต่ขี้ทั้งนั้น นับตั้งแต่หัวถึงเท้าเป็นขี้หมด มีขี้รังแค ขี้ตา ขี้หู ขี้มูก ขี้ฟัน ขี้เล็บ ขี้ไคล ขี้ในท้อง แล้วยังไม่พอยังมีขี้ในใจอีก ขี้เกียจ ขี้กลัว ขี้ลัก ขี้หึง ขี้เอา มีแต่ขี้ทั้งนั้นนับไม่ถ้วน ให้พิจารณาให้เกิดความเบื่อหน่าย หายความรักความชังเสียเถิด แล้วจะเกิดปัญญาก็เกิดขึ้นมาเอง ธรรมะทุกอย่าง รวมกันเป็นความไม่ประมาท ถ้าประมาทเหมือนคนตายแล้ว เกิดเป็นคนให้มีสามอย่าง หนึ่งใจดี สองพูดจาดี สามทำแต่สิ่งดีๆ แล้วเราจะได้ของดี อย่ามัวเมามาขอของดีจากพระ จงทำดีเอาคนเดียว ธรรมะทุกอย่างรวมอยู่ที่จิต เจตสิก รูป นิพพาน ให้มันศึกษาปฏิบัติ จะได้รู้แจ้งอันว่า สัจจะความจริงนี้ มีในโลก ใครรู้แจ้งผลโศกโลกสงสาร ใครไม่รู้แจ้งแทงปัญญา พาให้เกิดเอากำเนิดไม่รู้จบ พบทุกข์ในสังขาร ไม่ถึงพระนิพพานนานหนักเอ่ย ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ใช้ให้ทำทุกอย่างตามตัณหา ความอยากไม่มีสิ้นสุด ดับตัณหา ความอยากได้เป็นสุขในโลก แม่น้ำเสมอดังตัณหาไม่มี พระพุทธเจ้ากล่าวว่า อุปมาคนเรานี้ มีตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ท่านว่า ตาเราเหมือนงู หูเราเหมือนจระเข้ จมูกเราเหมือนนก ปากลิ้นเราเหมือนหมาบ้าน ตัวเราเหมือนหมาป่า ใจเราเหมือนลิง มีความจริงตามพระพุทธเจ้ากล่าวทุกอย่าง ท่านอุปมาเปรียบเทียบอย่างนั้น ตาเราชอบดูเข้าออกไปมาเหมือนงู หูเราชอบฟังเสียงดีๆ เย็นเหมือนจระเข้อยู่ในน้ำ จมูกเราชอบอากาศดีๆ เหมือนนกบินในอากาศ ปากลิ้นเราชอบกินนั้นกินนี้อยู่ตลอด เหมือนหมาบ้านชอบอยู่แต่ในครัวเตาไฟ ตัวเราเหมือนหมาป่าชอบนอนอยู่ที่สงัดสบายในที่ป่า ใจเราเหมือนลิงชอบคิดนั่นคิดนี่ตลอด กระโดดไปมาไม่อยู่นิ่ง พระพุทธองค์สอนให้เจริญสติปัฏฐานสี่ ภาวนากรรมฐาน จึงจะมัดจิตใจนี้ให้สงบยินดี ซึ่งพระนิพพานแล พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบขันธ์ห้าเรานี้ว่า รูปนี้เหมือนฟองน้ำ เวทนานี้เหมือนพยับแดด สัญญานี้เหมือนมายากล สังขารเหมือนต้นกล้วย วิญญาณเหมือนของยืมมา ไม่มีแก่นสารน่าเบื่อหน่ายที่สุดในขันธ์ห้า ไม่จีรังยั่งยืน เป็นอนิจจังทุกขังอนันตา เห็นก็สักแต่จะเห็น ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน ได้กลิ่นก็สักแต่ว่าได้กลิ่น ลิ้มรสก็สักแต่ว่ารส เมื่อถูกต้องกระทบทางกาย ก็สักแต่ว่าถูกต้อง เมื่อคิดธรรมารมณ์ก็สักแต่ว่าคิด ไม่ติดไม่คล้อง ไม่หลงไม่ไหลไปตามกระแสตัณหา มานะทิฏฐิ ทุกสิ่งทั้งปวงเกิดดับ เป็นเช่นนั้นเอง เมื่อมีสติเฝ้าดูจิตอยู่เห็นแจ้ง ตามเป็นจริงแล้ว ไม่น่าเอา ไม่น่าเป็นอะไรสักอย่าง จิตย่อมเบื่อหน่ายรูปธาตุนามธรรม มีจิตดียินดีซึ่งนิพพาน ไม่ต้องเป็นทุกข์อีกต่อไป เท่านี้เราก็เข้าถึงสัจธรรมแล้ว ท้ายที่สุดนี้ เราขอเมตตาให้ทุกท่าน จงเป็นผู้มีสติ มีปัญญาพาตนให้พ้นทุกข์ ในวัฏจักรสงสาร ให้ถึงพระนิพพานอันเป็นอมตะสุขยิ่ง ตราบใดยังไม่ถึงพระนิพพาน ได้เวียนว่ายตายเกิดทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ดีเป็นบัณฑิต ขอให้สร้างบารมีธรรมให้เต็มเปี่ยม ให้ทำประโยชน์ตน ประโยชน์แก่ญาติ แก่สังคม ประโยชน์แก่ชาวโลก ให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ เอวังก็มีด้วยประการละฉะนี้ สาธุ สาธุ สาธุ